เพราะฉะนั้นโอกาสที่พระใหม่ได้บวชเข้ามาในพระศาสนานี้แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาอยู่พักอาศัยอยู่ในวัดป่า ซึ่งเป็นสถานที่เงียบสงบเป็นสถานที่อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งเราก็ได้บวชขึ้นมาอุปัชฌาย์ก็ได้สอนในวันแรกที่เราได้บวชขึ้นมาแล้วว่าลุกขมูลเสนาสนังนิสยะปปชาเป็นต้นว่าเมื่อเราได้บวชขึ้นมาแล้วจงแสวงหาลุกขมูลร่มไม้ชายป่าเชิงเขาเงื้อมถ้ำป่ารกชัดเรือนร้างเรือนว่างเป็นที่อยู่ที่อาศัยของเธอเถิดเพราะสถานที่เช่นนั้นเงียบสงบไม่คุกคีไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนหรือกิจการงานต่างๆและคนโดยทั่วไปเขาไม่ปรารถนาเขาไม่ต้องการแต่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเธอจะแสวงหาเป็นที่อยู่ที่อาศัยเพื่อใช้สถานที่นั้นแหละมาอบรมจิตอบรมใจของตนเอง ให้พ้นจาก ภัยของกิเลสทั้งหลายที่เข้ามาครอบงำจิตใจของเราหลายภพหลายชาติมาแล้วเราจะสามารถชำระจิตใจของเราได้ในสถานที่เช่นนั้นส่วนสถานที่โก้โก้หรูหรูหราหรา สมบูรณ์มากมายไก่กองนั้นท่านบอกว่าอติเรกลาโภมันเป็นอติเรกลาภที่ไหนที่ไหนก็มีเหลือเฟือมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปขวนขวายแสวงหาเพราะมันมีอยู่มากมายไก่กองแต่การแสวงหาในสถานที่เงียบสงบไม่คุกคีไม่พลุกพล่านนั่นแหละเป็นความสำคัญหรือเป็นความประเสริฐเป็นจะเป็นสัปปายะให้เหมาะต่อการประพฤติปฏิบัติของเราอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพระใหม่ที่มีโอกาสได้เข้ามาอบรมในวัดป่าในช่วงระยะเวลาที่เราได้ บวชเข้ามาในพระศาสนานี้ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจที่จะศึกษา ที่จะประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้สุดกำลังความสามารถของเรา แม้เมื่อเราได้ระลึกถึงข่าวที่เราได้ศึกษาลาเพศออกไปเราได้ระลึกถึงการได้บวชขึ้นมาแล้วเราได้อบรมจิตอบรมใจได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้เรามีความรู้ความฉลาดในข้ออรรถข้อธรรมอย่างนั้นอย่างนี้เราเองก็จะมีความภูมิอกภูมิใจ ในการได้บวชขึ้นมาของเราอย่างยิ่ง และก็เป็นเหตุให้ ผู้ที่เขาสนับสนุนในการบวชขึ้นมาของเราอันมีบิดามารดาหรือญาติพี่น้องญาติมิตรต่างๆทั้งหลายก็จะมีความภูมิใจ ในการที่เป็นผู้ได้สนับสนุนในการบวชขึ้นมาของเราและการที่เราได้บวชขึ้นมาได้ศึกษาข้ออรรถข้อธรรมมีความรู้ความฉลาดในข้ออรรถข้อธรรมแล้วแม้เราศึกษาลาเพศออกไปเราก็สามารถที่นำข้ออรรถข้อธรรมนั้น ไปประพฤติปฏิบัติคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตของพวกเราได้เพราะการดำเนินชีวิตในทางโลกนั้นถ้าหากมีศีลธรรมคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตนั้นมีแต่ความปลอดภัยมีจะนำพาไปสู่ความสุขความเจริญทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้บวชขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งก็ขออนุโมทนา ชื่นชมยินดีไปกับพระใหม่ที่ได้บวชเข้ามาในพระศาสนานี้แล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้พระใหม่ที่ได้บวชเข้ามาในศาสนานี้ให้เป็นบุคคลผู้เจริญในธรรมมาวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความสุขความเจริญในชีวิตของนักบวชแล้วถึงแม้ได้ศึกหาลาเพศไปก็ขอให้ได้นำน้อมนำเอา ธรรมะทั้งหลายที่เราได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัตินั้นไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตของเรา ก็เราชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเท่านั้นก็ขออำนวยอวยชัยให้พระใหม่